านมาอย่างมั่นใจเฮ้ยเลี้ยวเลี้ยวเฮ้ยเอ้ยต่อกับ โหต่อกับเสาสะพานไปทีนึงฮะ กราบสวัสดีคนดูที่เคารพรักทุกท่านนะฮะ วันนี้มาอยู่กับเจ้ายักษ์ MAZ 7310M นะฮะ นี่ฮะรถที่หามาเล่นคันใหญ่สะใจดีไหมฮะ ข้างหลังนี้น่าจะเป็นพ่วงสำหรับล็อกเกอร์นะฮะล็อกเกอร์ของพวกพนักงานอะไรประมาณนี้นะฮะเดาเอานะฮะ เดี๋ยวผมจะเอาเจ้าคันนี้ไปซ่อมรถอีกคันหนึ่งฮะที่จะขนของไปบ้านใหม่กันนะฮะ ระบบเลี้ยวล้อหลังด้วยนะฮะ มาเร็วๆแล้วเข้าโค้งนี่แบบอย่างพลิ้วนะฮะคันนี้ เพราะว่ามันเลี้ยวล้อหลังด้วยนะฮะมันเพิ่มความพลิ้วให้อีกนะฮะ เป็นรถ4เกียร์ที่เร็วมากๆนะฮะ ห้องโดยสารนี่คือแยกเลยนะฮะเครื่องอยู่ตรงกลาง คนขับรถนี่เป็นตะอึดอัดมากนะท่านผู้ชม <laughs> คือห้องแม่งแคบนะฮะ เลี้ยวโค้งหักศอกนี้ก็พ้นนะคันนี้ ตอนนี้ก็จะเย็นแล้วคือต้องรีบมากๆนะฮะ คลิปนี้ก็ต่อจากคลิปที่เอานิสสันมาวิ่งสำรวจแมปนะฮะสำรวจแผนที่นะฮะ ข้างหน้ามีบ่อน้ำ โอ้โหเกือบมิดหัว <laughs> เฮ้ยบ่อเล็กๆนี่ทำไมมันลึกจังวะ มันก็เกือบมิดหัวไปดีฮะท่านผู้ชม โอ้โห คันใหญ่นะฮะแต่เตี้ยไปนิดนึงนะคันนี้ เลี้ยวไม่พ้นแต่ก่อน <laughs> บัดโค้งงี้ก็เลี้ยวไม่พ้นนะฮะ ลืมคำนวณไปนะฮะว่าต้องเลี้ยว ช่วงนี้ก็ป่วยบ่อยเหลือเกินนะฮะมีเสียงขึ้นจมูกอีกแล้วฮะ ไม่สบายเป็นพักๆเลยนะฮะ <laughs> โอเคฮะเดี๋ยวเอาเทียบข้างๆนะฮะ ข้างนี้ไม่น่าจะเหมาะนะเดี๋ยวเทียบอีกข้างหนึ่งนะฮะ จะได้จอดหลบๆข้างทางนะฮะ ดับเครื่องคันนี้แล้วก็ขึ้นคันนี้นะฮะ เจ้าหัวสีส้ม รถแรงฮะ ตอกต้นไม้ไปทีหนึ่งนะคันนี้ <laughs> ถ้าไม่ตอกต้นไม้นี่ก็คงจะไปถึงบ้านแล้วนะ เฮ้ยเข้าป่าเข้าป่านี่จะล่อต้นไม้อีกแล้วนะฮะ เป็นโรคชอบล่อนะฮะ ล่อต้นไม้อยู่เรื่อยเลยนะ ก็คงต้องวิ่งไปอีกสักพักฮะ กว่าจะถึงบ้าน โห ถนนแล้วเนี่ย ทำไมมันเป็นคลื่นๆอย่างเงี้ย มาสาดโค้งมาเต็มที่เอ้ย เป็นไง นี่เล่นสไตล์ผมนะ มันต้องสาดโค้งแบบนี้ฮะ มันถึงจะสนุก เฮ้ย เบียด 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 เฮ้ย เกือบเบียด สะพานนี้จะทำเต็มมันก็ไม่ทำนะฮะ แม่งทำเป็นร่อง เวลาแม่งชอบตกร่องกลาง ผมต้องคำนวณดีๆฮะ เดี๋ยวล้อหน้าตก เหยียบส่งเลยฮะ ไม่ชอบขี่ช้าๆฮะ มันน่าเบื่อ มาทีก็ต้องสาดเข้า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 ป่า เฮ้ย <laughs> นี่อาการเสียหลักนะฮะ ถ้ามีต้นไม้ก็จบข่าวอีกนะฮะ เพราะคันนั้นเริ่มจะชุดซ่อมเริ่มจะหมดแล้วนะฮะ สิ่งมันต้องสาดโค้งมาแบบเต็มที่ฮะ โอเคฮะ ถึงบ้านใหม่ แล้วก็ทำการหลีหูฟังนะฮะ ก็ปาบให้ โอ้เสียงแห่งความสำเร็จนะฮะ เดี๋ยวไปเอาเจ้ายักษ์มาจอดที่บ้านไว้เหมือนกันนะฮะ โอเคฮะ แล้วก็วาร์ปมาหาเจ้ายักษ์เขียวของเรานะฮะ โอเค แล้วก็ติดเครื่องนะฮะ ลองเหยียบเต็มๆสักหน่อยนะฮะ แล้วไม้นี่ก็ตัดก็ไม่รู้จะเอาไว้ทำไมข้างทางนะฮะ เวลารถเหยียบแม่งก็ damage ยางนะฮะ ก็ไม่เข้าใจคนตัดเหมือนกันนะฮะ แม่งเล่นอะไร นี่ก็ใกล้จะค่ำแล้วนะฮะ ไปถึงก็ค่ำพอดีนะฮะ ท่อไม่ออกสองฝั่งเลยนะฮะ นี่เราสาดโค้งนี้ปั๊บก็จะเข้าป่า <laughs> แม่งจะเข้าที่เดิมอีกแล้ว คิดอะไรไม่ออกก็เข้าที่เดิมฮะ คิดอะไรไม่ออกก็เข้าป่าที่เดิมฮะ โค้งนี้มันก็น่าจะพ้นนะฮะ แต่เหมือนจะเบียด ล้อหลังเกี่ยว สะพานฮะมาอย่างมั่นใจ เฮ้ย เลี้ยว เลี้ยว เฮ้ย เอ้ย ต่อกับ โห ต่อกับเสาสะพานไปทีนึงฮะ <laughs> ลงไปดิฮะท่านผู้ชม เฮ้ย ไม่พ้น ถอยใหม่ ถอยใหม่ รอสักเครื่องร้าวเลยนะฮะ <laughs> ต่อกันจนเครื่องร้าวอะ ถ้าไม่ขึ้นแดงก็ไปต่อได้ฮะ เครื่องยังไม่แตก ทุ่ม 30แล้วนะฮะในเกม จะมืดแล้วเว้ย เดี๋ยวนี้ก็จะล่อไม่พ้นอยู่เรื่อยนะโอเคฮะถึงบ้าน โอเคฮะคลิปนี้ก็ คงต้องอำลาไว้แต่เพียงเท่านี้นะฮะเอาไว้ติดตามต่อคลิปหน้านะครับ โอเคฮะเดี๋ยวผมไปแล้วนะฮะ